กัมพูชาขณะนั้นมัน ว่างเปล่า คือเขาคงเป็นประเทศสังคมนิยมโปรเจียมเนต คือเป็นการปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมในยุคของ เฮงซัมรินเจียซิมแล้วก็ ฮุนเซน เขาไม่จำเป็นต้องมีพวกสื่อหนังสือพิมพ์หรือเปล่า แต่ตอนนั้นเนี่ยในสมัย โปรเจียมาเนตหรือในสมัยคอมมิวนิสต์มาเนตเนี่ย เขาก็มีหนังสือพิมพ์แล้วแล้วก็ส่งมา จาก สหภาพโซเวียตด้วยดูนะคะ ความยิ่งใหญ่ที่ยังหลงเหลืออยู่มันเป็นยุคถ่ายผ่าน ถ่ายผ่านยังไงคะเพราะตอนนั้นเนี่ยสหภาพโซเวียตมันล่มสลายไปแล้ว แต่ในราวหนึ่งเก้าเก้าสามก็ยังมีหนังสือพิมพ์ ของโซเวียตมาประปรายปรากฏ อยู่ในดินแดนกัมพูชาที่กำลังถ่ายผ่าน มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเพราะว่าเขากำลังจะมีการเลือกตั้ง แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าสลายขั้วใช่ไหมคะ อภัยโทษไหม หรือว่าลืมอดีต ของเขมรสี่ฝ่ายที่มีข้อขัดแย้งกันถึงขั้นเป็นสงครามกลางเมืองแล้วก็ ยุ่งขิงกันแบบเป็นเรื่องของประชาคมโลก ขององค์การสหประชาชาติที่จะต้องมาแก้ไข แล้วมันก็เป็นอย่างนี้เกิดขึ้นมาของรัศมีกัมปูเจีย ฟังดู background ก็จะยิ่งใหญ่นิดๆนะคะแต่เมื่อรัศมีกัมปูเจียจริงๆแล้วเกิดขึ้นโดย ความอุปถัมภ์ของไทย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจะมาตีพิมพ์อยู่ใน เอ่อคล้ายๆให้ สำนักพิมพ์หรือหนังสือพิมพ์ของไทยฉบับหนึ่งดูแล คงจะเป็นงานหยาบอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เป็นงานละเอียดตั้งแต่ขั้นตอนของกระดาษ หรืออะไรต่างๆที่จะต้องพิมพ์เข้าไปจริงๆแล้วในตอนนั้นเนี่ย ถ้าพูดไปแล้วหนึ่งเก้าเก้าสามถ้าเทียบไป ก็ประมาณเอ่อ สองพัน ห้าร้อย สามสิบหกใช่ไหมคะของเรากำลังแบบ กำลังเข้าสู่โหมดใกล้ตาย ของเศรษฐกิจที่มันล้มคลืนในค่าเงินบาทลอยตัวอยู่แล้วตอนตอนนั้นมันมีความซึมลึกมาแล้ว การที่มีเศรษฐกิจของเขมรเข้าไปกระตุ้นเล็กกระตุ้นน้อยเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นโลกของสิ่งพิมพ์ที่มัน มันใกล้ตายเหมือนกันเพราะค่ากระดาษมันแพงมาก ดิฉันได้ยินว่าตอนนั้นเนี่ยหนังสือพิมพ์ไทยเนี่ยมันมันอ่วมอรไทยอยู่ แล้วก็พยุงราคากันมาสิบบาทหนักมากด้วยค่า อะไรต่างๆมันเพิ่มมูลค่าขึ้นไปแต่ในขณะเดียวกันในโลกของสิ่งพิมพ์ที่มันเป็น วงการอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ของโลกเนี่ยมัน มันมันกำลังจะถ่ายผ่านมันกำลังจะปรากฏการณ์ว่า เออยุคของกระดาษมันอาจจะอนาคตอีกสิบปี ขึ้นไปเนี่ยมันจะมันจะไปไม่รอดแต่มันก็ไปปรากฏรุ่งราง อยู่ในแคนโบเดียประเทศเพื่อนบ้านของเรา รุ่งรางตรงไหนก็คือว่ามันเพิ่งจะไปริเริ่มขึ้นมา การมีรัศมีกัมปูเจียเนี่ย ไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อนะคะ แต่ขอบอกว่ามันจ๊าบมากแล้วกัน การมีรัศมีกัมพูเชียที่นั่นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเออกัมพูชาเพิ่งจะรู้จักแล้วก็มีสิ่งพิมพ์ เป็นของตนเองอะนึกออกไหมคะ ในยุคโปรเจียมนัสหรือยุคคอมมิวนิสต์ของเขามันไม่มี ก็แสดงว่าเทคโนโลยีที่จะถ่ายผ่านมาจากเวียดนาม หรือเทคโนโลยีที่จะถ่ายผ่านมาจากสหภาพโซเวียตประเทศแม่สมัยเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ไม่มี กัมพูชา ถูกล้อเลียนขนาดนั้นต่อมาแม้แต่กระทั่ง ผักหญ้าในประเทศของตัวเองซึ่งเป็นประเทศ ที่ราบรุ่มและมี ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยกลับกลายเป็นว่า แม้แต่ผักหญ้าที่จะปลูกขึ้นเองเพื่อให้เพียงพอกับ พลเมืองในประเทศของตนเนี่ยก็ก็ไม่มี อันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าพอในปีหนึ่งเก้าเก้าสามเข้าไปแล้วปรากฏว่า เออมันไม่มีอะไรที่จะสามารถ พยุงให้แก่ ทั้งทางเศรษฐกิจ ของกัมพูชาได้เลย คือตอนนั้นเขากำลังจะพูดแต่เรื่องการเมืองเพื่อให้มันเกิดการปฏิรูปครั้งใหญ่จากการเปลี่ยนแปลงถ่ายผ่านจากสังคมนิยมคอมมิวนิสต์มาสู่ประชาธิปไตย แต่แม้แต่พลเมืองของเขาซึ่งมันตอนนั้นประมาณ เอ่อไม่ถึงสิบล้านนะคะ แปดเก้าล้าน ก็ยังอยู่กันแบบ ผลิตผลทางเกษตรกรรมมันไม่ได้สามารถเพียงพอ หรือโดยพลเมืองส่วนใหญ่เขาก็กินอยู่หาอยู่หากินกันไปเรื่อยๆแต่พอมันประเทศมันมีประชาคมขึ้นมามากมายเนี่ย ปรากฏว่า สินค้าจากไทยแล้วก็จากเวียดนามเวียดนามก็กลายเป็นภาคเกษตรไปเนี่ยมันเข้าไปตีตลาดในกัมพูชามากมายเพื่อจะ หล่อเลี้ยงพลเมืองส่วนหนึ่งที่เข้ามาจัดการให้เกิดการเลือกตั้งครั้งใหญ่ตอนนั้นทั้งมีกองกำลังสหประชาชาติหรืออะไรต่างๆเออแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันกลายเป็นผลพวงที่กัมพูชาจะต้องนำเข้า สินค้าตั้งแต่การเกษตรไปยัน สินค้าเทคโนโลยี ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีแบบถ่ายผ่านอีกนะ คือเป็นเทคโนโลยีที่กำลังจะถูกโละทิ้งของประเทศหนึ่ง ไปสู่กัมพูชาเพราะว่ามันเป็นกลายเป็นสิ่งใหม่ยกตัวอย่างของรัศมีกัมพูเชียก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย โรงงานสิ่งพิมพ์ของรัศมีกัมพูเชียที่ไปตั้งภายหลังหลังจากที่ตอนแรกๆให้ไทยพิมพ์ให้ก่อนเนี่ย โรงงานก็เป็นโรงงานเล็กๆแล้วก็แต่ คล้ายๆเป็นเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งพิมพ์บนกระดาษแต่ว่ามันไม่ได้ ล้ำสมัยมันไม่ได้เป็น ออฟเซ็ตมันไม่ได้เป็นสีสีมันอาจจะเป็นสีสีแต่คุณภาพของมัน มันเป็นของ จินตนาการนะคะว่าตอนนั้นเนี่ย เอาคอมพิวเตอร์ก็ได้มันอาจจะเป็นรุ่นที่มันมันถูกบริจาคสำหรับบางประเทศ ประเทศกลางๆอย่างไทยก็อาจจะใช้ของที่มันอยู่ระดับกลางๆแต่ว่าของที่กัมพูชาใช้มันล้าหลังกว่านั้น ถ้าไปเทียบกับประเทศตะวันตกก็เหมือนกับ